ออกเบิด เหลืออยู่10ตัวของเซียนจู่ช่วงบ่ายครับ ถือปลาฝูงไง อยู่ใต้เบิดเลย ปลา ได้ปลา ใต้ยอเบิดบางยอทับปลาเบิด สองละสามก็ยังดี เก็บ สะสมแต้ม โอ้ยไต่ยอบนเลยปลา ป้องเป้งเลยปลา อ้วน ยอทับปลาน้ำตื้นโพด ปลาอยู่ต่ำ ปลากระบอก ตัวใหญ่ ตัวนั่น มีปลาควายลามมือเนี่ย ปลาอยู่ตื้นๆนี่แหละครับ วางยอทับ น้ำตื้นโพด ควายลาม ตัวใหญ่ซ้ำด้วย โอ้ ควายลามมันขึ้นเมื่อน่ะ สังเกตเบิ่งถือควายลามหลายตัวแล้ว สมมติว่าพอ เที่ยวพอ เก็บไปเรื่อยๆครับตัวสองตัวเพิ่มกัน พอได้เพิ่มกัน มาแล้วสองตัว หนึ่งตัวก็เก็บเก็บสะสม
ปลาคุยลาม
คุยลามหนึ่งตัว วางทับป่า ตกเบิดไม่ได้จักตัว ปลา3-4ตัว คุยลาม คุยลามใหญ่ๆเลยครับยาวๆเลย สร้อยคุยลาม ตัวยาวเท่าปะ คุยลาม เห็นน้ำมากว่าหันนี้ จากใส่ คุยลามใหญ่ๆ ปุ๊บโอ้ตะเพียน ตัวเดียวเท่านั้นแล้ววะ หนึ่งตัวอ้วนแท้ นกปองแป้งเนี่ยตัวนี้ ออกเบิด เหลืออยู่10ตัว ฝูงน้อยๆโดดออกหมด นั่นนั่น นั่น แตกจากจักไปใส่เบิด เหลือ4ตัว เวลาขึ้นแล้วครับเวลา ได้หลายมือนะ วิ่งรอบเลี้ยงได้สำเร็จ รอบสาวได้11โล เวลาครับช่วงเลี้ยง ขึ้นไว้ครับก็ตัวได้ปลาหลายแล้ว ช่วงเลี้ยงไม่ค่อยถือปลา ช่วงปลาช่วงเลี้ยงครับช่วงเช้าได้11โลแล้วเนาะเวลาได้เพิ่ม เวลาได้เพิ่มอีก3 โล 5 ขีดนะครับ สาวได้11 โล เป็น14 โลครับมื้อนี้ยายลาได้หลาย ตอนเช้าได้หลายครับ11 กิโลตอนแลงได้3 โลครึ่ง ตอนแลงก็ค่อยถือปลาครับถือทอดเดียว แล้วก็เงียบ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับมื้อนี้14 โลบ่น้อยหรอกยกยอน้ำนิ่งอ้าวกว้าง ถือว่าหมานอยู่เดี๋ยวรอเบิ่งเซียนจูได้ส่ำใด ของเซียนจูช่วงบ่ายครับ ถือปลาฝูงใหญ่ ขึ้นโอ่งเร็วครับฝูงใหญ่สองฝูง มันฝูงนึงมัน2-3 โลหรือ ฝูงใหญ่ เช้าได้7 โลครับเดี๋ยวช่างเบิ่งได้จักโลรอบแลง
อีกฝูงนึงนี่ตลอดช่วยเลย
ฝูงนี้ได้ ปลาฝูงครับโอ่งได้8 โลครับ
เล่นเจ็บ
8 โล ตอนเช้าได้7ได้15 โลครับเซียนจู ไปมาได้หลายก็ยายลาได้14 โลตอนแลงยายลาได้3 โลครึ่ง
เลยน่ะ คืออีกแค่ผุน
จูได้8 โลเช้าได้7 โล ได้15 โลหมานอยู่ครับยกยอน้ำนิ่งอ้าวกว้างไปที่ก็ได้บ่แม่นว่าที่ ถือง่ายๆหรอก ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายปลา แล้วครับหมายกว้าง แล้วก็ล้มแล้วก็เป็นคลื่นครับมื้อนี้ ยกยอโต้คลื่นโต้ลมก็ได้ปลาอยู่หมานอยู่มื้อนี้ครับ มันก็จังบ่ทันพอ5 โมงหรอกมื้อนี้ขึ้นเร็วอยู่4 โมงครึ่งปลาบ่ค่อยถือครับช่วงบ่าย ก็ได้ เพิ่มมาฝูงปลาฝูงสองฝูงได้หลายครับ ถือว่าหมานอยู่เซียนจูได้15 โล ยายลาได้14 โลครับ นาช่วงไหนจะไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามา วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ